กราบสวัสดีอีกรอบพี่น้องตอนสายๆ ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านตุ๋ยๆ แล้ว คุณหญิงคุณดาคุณยายก็กำลังพากันห่อข้าวต้มขนมเนาะ เตรียมการเตรียมงาน มื้ออื่นก็มื้อบุญแล้ว ห่อแซ่บๆ เด้อยาย <laughs> มันเป็นนำผู้ห่อบ่ มันเป็นนำบักกล้วย <laughs> เนาะ คันบักกล้วยแซ่บก็แซ่บ ฮะ โอ้ ยังไม่เหมือ เออ แล้วบุญเดือน 3 พุ้นแหละ ยังทำใจบ่ได้ ย่านย่า ย่านย่าตกใจ <laughs> ย่านย่าเห็นหน้าลูกไผ่เลยสิสะวอย
สะวอยขัดเต้นไปให้
<laughs> พุ้นแหละ แล้วบุญเดือน 3 พุ้นแหละจังสิเมือ ทางใต้ทางต่ำผู้ อุ้ย ยายเราคือฮู้ว่าเฮาอยู่สาละวัน <laughs> สวัสดีแม่หมวย แม่น้องคำ มาแต่เช้าพุ้นบ่
สบายดีพี่น้อง เช้ามาลื่นเจ้าบ่พอชั่วโมงดอก
เออ เตรียมแล้วบ่น้ำข้าวปุ้นข้าวปาด ทางนี้คือมาเฮ็ดเอฟเฟกต์แท้บ่
บ่ได้เตรียมและถ่าแต่เธอ
ฮะ ถ่าฉันเฮ็ดหยัง พี่ แม่ ขวัญแอ <laughs> แม่น้องคำก็เฮ็ดแซ่บ มาฮอดก็นั่งใส่ผ้าขาวรถนะ บัดชวนกินบ่กิน เอา ของดำนี่
เขาเมาบ่ เขาห้าง เขาเมา เขาห้าง
ที่เขากินมือเขาไปอะนะ
เขาห้าง บ้านน้ำบ่
นึกว่าเขา เลี้ยวมานึกว่าเจ้าขางัว ทางนี้มาเบิ่งทางนี้ขางัวได้นี่เนาะ ขัวงัวบ่ ซอยจุบ่ เอา นึกว่าขางัว ฮะ ขาขัวงา งัวมีเกล็ดเนาะ
แม่น
ยัง อันนี้ขัวปลาไปซะก่อนนะพี่น้อง กินปลาไปก่อน เฮ้ย บ่ถ่ายเข้าไปใกล้ดอก ได้ยินแล้วว่าเราสิเก็บค่าลิขสิทธิ์ทางนั้น ถอยก่อน ถอยซะก่อน วงเงินมันบ่หลาย แหน่ บ่ได้เห็นหน้าคัด เขาสิเบลอไว้ดอก ฮะ โอ้ย เว้าบาปมันหลาย เว้าบาปมันหลาย น้ำข้าวปุ้นสิบ่เบิด น้ำข้าวปุ้นมันสิบ่เบิด มื้อนี้ก็ลมหนาวคือเก่า มื้อเช้านี่ไปตลาดให้ก็ใส่ชุดสีชมพู เฮ้ยเอ้ย ลมหนาวจนบ่กล้าพัด ความงามนะ
มันย่าน
ใส่หม้อนี่น้ำข้าวปุ้นทั้งพี่บ่
จักเด้ ยังบ่ทันได้ข้างนี้ยังหาให้ได้เด้นะ ถ้าเธอมา เฮาว่าสิไปอาบน้ำก็ยังบ่ทันแล้วที่เธอมา
โอ้ย หนาวอยากตายก็สิอาบ มันเฮ็ดหยังกว่า อาบ อาบ อาบก็บ่ได้มีประโยชน์หยัง อาบก็เช็ดออกคือเก่าหั่นน่ะ
มันได้ดอก มื้อคืนนี่ก็ 4 ทุ่มก็ยังได้อาบ
คือพ่อผู้แผน
อาบน้ำ 4 ทุ่ม
เก่า
<laughs> อาบน้ำหลายก็ย่านเก่า
อาบน้ำ 4 ทุ่มก็ย่าน
เมื่อคืนนี่นะ
ข่อยเฮ็ดอีหยังแล้ว ข่อยถูห้องน้ำข่อย
เป็นบ้าพากันซ้อมนางเฒ่าหมู่บ้าน <laughs> บ่มีไผเห็นบ่
โอ้
แล้วเป็นอะไร
แต่ก็บ่ได้เห็นอีหลีใด
ก็บ่เห็น ไม่ใช่ก็บ่ได้เห็น
แล้วเราไปไสมา
บ่จัก เราว่าเราเข้าบัดคืมเราออกไปบัดอัน บัดไอ้พ่อใหญ่คันมันยังเห็น เฮาบัดบ่เห็น
พ่อใหญ่แคนย้อนอยู่เตียงพัดเห็น
เออ มันบ่เห็น โย เฮาบ่เห็นก็บ่ไล่ก็เสียบสวาด คันว่าอ้อมกกไม้ก็พอว่าเอิ้นใส่ได้บอกก็บอกแล้วเนาะ
แล้วยังมีชีวิตอยู่แต่ว่า
ยังครบ
<laughs> แล้วนางมาแต่ไส นางไปหยัง
นางไปซื้อบัตรเติมเงิน
เออ เอาเติมเงินมาโหลดถ่ายคลิปบ่ เฮ้ยเฮ็ดหยัง
จัก บัตรเติมเงินรายเดือนเบิดนางว่า
เออ งานทางใจเนาะ
เขามาซื้อบัตรเติมเงิน
นางอำมาลากะว่า เอฟซีนั่นก็ให้ไปเบิ่งให้แน่ว่าซั่น
ว่าย่านนางอัน
นางบ่ได้เป็นอีหยังดอก โหมดของนาง
จังเหี่ยวหนาวพ่อ
นางบ่หนาว ก็นางหนาวนะ นางก็นอนอยู่ห้อง แต่ว่านางบ่สิออกมาเฮ็ดหยัง เช้าหนาวเดี๋ยวนางก็ออกมา
มื้อนี้นางบ่มาบ่ เฮาบอกนางอยู่
จักแล้วเอ้ย
ย่านจะกิน
เข้ามานะ
ก็มันยังเช้าอยู่ มันก็ควรฮู้ เพื่อนางลุกออกมาแต่ห้องก็ 10 โมง 11 โมง เอา 10 โมงแล้วเหรอ
ว้าว เขาตุ้ยมือจะเช้า
ก็ 9 โมง
9 โมงครึ่งเลย
กินนะแม่ข้าวนะ
เหนียวๆ
เดี๋ยวจะสิรอหันหน้าพี่น้องก็เตรียมของให้น้องข้าวปุ้งข้าวปุ้น ไก่เพิ่นได้เรียบเบิดแล้วบ่ เตรียม
เอาเบิ่งตะโกงฮะ
ไก่กาเพิ่นเตรียมมาแล้วบ่
เตรียมไว้แล้ว
ปลาแดกปลาดำ ปลาแดกตัวอันปลาเค็งนะเฮ้ย
เออ เอามา
ตัวปลาเค็งนะมันจังแซ่บ
กินก่อน
เอาเสื้อตัวนี้นะ
สวัสดีจ้า
คือบ่ถอดจักเทื่อ ซักแล้วบ่
ตัวหนึ่งเอาว่านนี้ตอนนั้น
แม่นบ่
ตอนนี้ก็
มักคัก
มาเอื้อท่านมาบ่
ยัง เดี๋ยวก็ให้น้ำข้าวปุ้น
ดีจ้าแล้วจังอิ่ม
แล้วบ่กินบ่ข้าวยามมื้อเช้า
มันนั่งกินไปเอามาไง งุ่มก็ค่อยๆลุกไปข้าวเดียวก็นะ
ไป
นี่แหละ เพื่อจะไปถอกใส่
โอ้ย
โตนหรือมันตก
โตนหรือตกอันนั้นน่ะ ผู้ดังอุบโลด โอ้ย มากินข้าวกำพี่
มิดบอกภาษีได้ปะนี่
ตาย ใส่เบิ่ง เห่าไผมาเนี่ย มันคือเห่าเป็นตาย้านแท้ นั่นใสขึ้น อ๋อ แบบว่าได้กินแล้วแล้วนะเนาะ มันเห่าคนเมามาก็ได้ <laughs> มาก็เห่าคนเมา อันนี้ก็หม้อข้าวต้มพี่น้องเอ้ย หม้อต้มข้าวต้ม สามหม้อไปเลย เอฟเฟกต์ขนาดเลย ต้นดอกไม้ ขั่วน้ำมะขาม ข้าวปุ้นก็จักเพิ่นสิเฮ็ดตอนใด น้ำข้าวปุ้นก็จักเพิ่นสิเฮ็ดตอนใด ยังว่า จักเพิ่นเตรียมอิหยังไว้แล้วหรือยัง สาวไม้ ขั่วในมะขาม
ไหน ไหนมาเข้านี่ จักหน่อยก็เฮ้ย เข้ามีทัน เข้ามียาในไปเลยแล้วมันจะเป็นอันนั้นเยอะ
โอ้โห มันสิเข้าตาตัวเองแล้ว มันสิเข้าตาตัวเองแล้ว
เฮ้ย หัวเราคือเป็นอย่างไร
หัวเบี้ยวเลย มันนอนมีแต่นอนหงายเลย โอ้ โอ้ เลี้ยงบัดเข้าตาตัวเอง โอ้ หน้าโล่งเลย
กันก็ไปขุดเอาข่ากัน เอาข่ามาทำน้ำข้าวขนมจีน น้ำข้าวปุ้น
แล้วป้าลูกแล้วก็เอาลูกแล้วแม่ก็คือพักอีก พักทั้งเราเลย ลูกแล้วเต้นหาแม่แต่ว่าผมก็ป้อนแล้วแม่ก็ป้อนนั่นเลี้ยงเอาวันนี้นะ
มันก็บ่ตอดบ่
มาบ้านนั่นแหละ มา
หัวห่านะ
ไม่ใช่มาป่าจัง
แม่นไก่หัวห่านะก็ได้ ทางมาจอกมันนะ
อยู่กลาง ก็ข่าก็อยู่กลางป่ากลางดงพุ้น
ข่าป่า มันเป็นข่าป่า
มาผู้เดียวนี่เจ้า มาผู้เดียวเจ้าสิบ่โดนข่มขืนบ่แม่นเสี่ยว
โอ้ย ข้อยไปเทื่อแล้วข้อยอยากทอด
ข้อยก็มา
ระวังเด้อ
ลมแฮงเนาะ โอ้ย โอ้ย ใกล้จะไป
ลมแฮงแฮง มื้อนี้ก็รู้สึกว่าแฮงหนาว หนาวกว่าเก่าแบบ หนาวแฮงอีหลี หนาวจนบ่อยากอาบน้ำ
สิมาเว้าได้ สิมาเฮ็ดสกปรกโสโครกว่าอาบน้ำ
เมื่อคืนข้อยบ่ได้อาบน้ำ ข้อยนอนเลย ข้อยหนาวแฮง
ได้ก็เอาโลด จะได้มันมีโฮและเอาโลด
คือบ่วันนี้แม่เสี่ยว อันนี้มันเป็นหยัง ก้อนนี่
มันโหน้อย ข้อยอยากเอาหัวใหญ่
โอ้ อยากได้หัวใหญ่
เอาเลย
โอ้ โล่งๆ ใส่เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนะคะ ไก่ทั้งสี่ตัว
โอ้
คูณรวย
นี่ไงต้นผักขา
เขาเจ้าคือบ่ตัดมันให้มันโป่ง
เออ เราบอกเจ้ามาตัดบ่ เจ้าคือบ่มาตัดแม่เสี่ยว ตัดให้มันโป่ง รีใบมันออกก็ได้
บ่าวเอื้อก็ยังไม่มาเลย
บ่าวเอื้อก็ยังบ่มา
ก่อนค่ะ เราจะมา
ขุดข่ากับตดแตกตดแตน กว่าสิได้ข่าตดแตกว่าซั่น
จนมันล้มลาย
<laughs> สิพาไปส่องกล้องเบิ่งเลยแหละ คือตดดีแต่
ของบ่าวแขก บ่าวเอื้อบ่ด้วยไป แม่แล้วเจอของใหญ่มันบ่ตดแต่ว่ามีฮอด
ต่อไป ต่อไปนี่ละแม่เสี่ยวแม่นบ่
ฮะ
แม่นบ่ เจอของใหญ่มาบ่
เจอกันหลายปีแล้วมันก็
<laughs> หลายปีแล้วยังบ่ยุบ <laughs> แม่น้องคำกำลังทอดปลา เพิ่นสิทอดเฮ็ดหยัง ทอด
ทอดกับตำบักหุ่ง
อ๋อ ทอดแล้วกินกับตำบักหุ่ง
ต้มแล้วมันบ่ได้ค่อยมีใครกินนั่นเด้
อ๋อ แม่นแม่นแม่น
ถ้าเอาทอดเฮากินง่าย กินได้
กินกับตำเนาะ ตำก็ บ่าวเอื้อกับบ่าวน้ำก็มาแล้ว เพิ่งมาฮอด
เตรียมหัวข่าไว้ใส่น้ำข้าวปุ้นจ้ะพี่น้อง แกะผักกระเทียมด้วยค่ะ หม้อนี้ก็ใส่ไว้ บ่ต้องถอดค่ะ มันลม มันลม มันลมแฮงเลย ไม่ได้โทรหา
บ่เอาเด้ เป็นเฮ็ดเส้นกันเนาะ โอ้ย เอา
เฮ็ดเส้นกันเอง
เป็นจั่งใดหนาว หนาวบ่
อ๋อ เพิ่นมาจ้า เพราะว่า
เออ
เพิ่นให้ของขวัญวันเกิดกันไง เลยสวย
ได้เทียน
เพิ่นให้อั่งเปากัน
คือสิได้เทียนหลายอันอยู่เลยเนาะ เทียนใหญ่อ่ะ
บ่แม่นได้อั่งเปา 500 ดอลกูบ่
บ่ซื้ออะ
เป็นโคตรให้ใช่บ่ เขาให้ใส่เบี้ยแท้ ไก่ก็ยังบ่ทันได้คั่วค่ะ ให้เขาไป เขาอันนั้นให้แล้วบ่
เลยที่นี่
บ่ เขาไปเชือดให้แล้วบ่
เออ เจ้าอยากได้มีดบ่ บ่ เขาสิไปเอาให้ อยากได้อยู่ขวดเดียวมันเจ็บเจ็บ
ว้าย
มาทำไมมีด
เสียวมือเด้นี่
สิใส่เบิดหาบ่
เออ
ตัด ตัด ตัดให้พี่ลูก เขามีเหือตัด เขาดึงเอา
เสียวเด้
เอาผ้า
แกะกระเทียมไว้ อันบวชกับเพิ่นบวชอยู่บ้านท่า ผมเลยบ่ได้ลงไปแห่ดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นบวชแห่อ้อมสามรอบแล้วก็เลยว่ามื้ออื่นซะ เดี๋ยวจะติดตามตอนเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแล้วกันพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ เตรียมของไว้ก่อน พี่น้อยค่ะ บ่เอื้อบ่น้ำกับห้องกะมานะคะ
เจรถจะได้ เจเอารถออกให้เขาก่อน เขากางเต็นท์
ติดตามคลิปหน้าเลยพี่น้อง
โดย สบายดีเด้อ
เอาโลด